โอเคค่ะ มาต่อกันใน chapter สี่ เนาะ เทคนิคการแก้อสมการค่าสัมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอสมการเนาะ ถ้า chapter สาม จะเป็นสมการค่าสัมบูรณ์เฉยๆ เริ่มกันเลยเนาะ พี่ก็แบ่งโจทย์ออกเป็นสไตล์เหมือนกันละ เจ็ดสไตล์เหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้ หก หรือเปล่า อืม นั่นแหละ สไตล์หนึ่งของพี่นะคะ ก็เหมือนกันเลย แค่เป็นน้อยกว่าเท่ากับ a เนาะ ก็มันจะสามารถ a นี่คือเลขนะคะ เลข อ่า มันก็จะสามารถแยกออกเป็น ลบ a น้อยกว่าเท่ากับ fx น้อยกว่าเท่ากับ a อ่า ถ้าเป็นน้อยกว่าเท่ากับนะ มันจะอยู่ในรูปของแบบแซนด์วิชอะนึกออกปะเหมือนกับเป็นไส้ใน แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังด้านนอกประกบกันเนาะ ก็จะเป็นลบด้านหนึ่งแล้วก็เป็นบวกด้านหนึ่งนะคะ ก็เป็นลบ a น้อยกว่าเท่ากับ fx แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ a อืม แล้วก็ไซน์สองนะคะ ก็คือ fx มากกว่าเท่ากับ a เนาะ คือถ้ามากกว่าเท่ากับเนี่ย มันจะแยกออกเป็นแบบนี้ มันจะแยกได้เป็น fx น้อยกว่าเท่ากับลบ a นะ ตัวหนึ่ง หรือเป็นกรณีนะ หรือ fx เนี่ย มากกว่าเท่ากับ a อ่ะ คือถ้าเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับนะ มันจะแยกออกเป็นสองตัว แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ อ่า แต่ว่าถ้าน้อยกว่าเท่ากับนะ มันจะเป็นแซนด์วิช แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบ พี่คะหนูอยากแยกแบบไม่เอาแซนด์วิชได้ไหม หนูก็แยกแบบนี้ ลบ a น้อยกว่าเท่ากับ fx นะ แล้วก็เชื่อมด้วยและ แล้วก็ fx น้อยกว่าเท่ากับ a อ่า แบบนี้ก็ได้ ใช่ คือถ้าน้อยกว่าเท่ากับ มันจะแยกออกเป็นและ ถ้ามากกว่าเท่ากับก็จะเป็นหรือ อ่า อันนี้เป็นแพทเทิร์นมันเลย วันนี้มาเจออีกแล้วเป็นน้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ gx แค่ แค่ฝั่งนี้มันไม่ได้เป็นเลข มันเป็นพหุนาม มันเป็น gx เฉยๆ มากกว่าเท่ากับใช่ไหม มัน เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษค่ะ น้อยกว่าเท่ากับใช่ไหม มันเหมือนกับสไตล์หนึ่งเลย มันแยกออกเป็นอะไรรู้ป่ะ อ่า มันก็เป็นลบ gx ใช่ป่ะ เหมือนแซนด์วิชอะลบ gx น้อยกว่าเท่ากับ fx แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ gx อ่า แต่ว่าอันนี้พี่ขอเสริมหน่อย มันแบบเพิ่มกรณีขึ้นมาเหมือนกับจำใครจำหัวข้อหัวข้อแบบอสมการได้ไหม การแก้อสมการที่มันเป็น gx อะแล้วเราเพิ่มเงื่อนไขมานึกออกปะอ่า เดี๋ยวนะ หัวข้ออสมการหรือ chapter chapter สาม พี่เฟรนไม่มั่นใจ อ่า chapter สามนี่ไง chapter สาม สไลด์สองเหมือนกันเลย ไอ้ที่ว่าเท่ากับ gx แล้วก็เราก็เพิ่มเงื่อนไขมาว่า gx มันต้องมากกว่าศูนย์ใช่ไหม อันนี้เหมือนกันเลยกับ chapter สามนะคะ ก็แล้วก็เพิ่มเงื่อนไขมาเป็น gx เนี่ยต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะ โอเค แล้วก็ต่อไปเห็นไหม เป็นมากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับจะเชื่อมด้วยหรือ อ่า ก็จะเป็น fx น้อยกว่าเท่ากับลบ gx หรือ fx เขียนไปพร้อมกันเลยนะ มากกว่าเท่ากับ gx อ่า อันนี้ไม่ต้องมีเงื่อนไขก็ได้เนาะ อันนี้เห็นปะ มันก็คล้ายๆกัน อ่า คือ keyword มันก็อยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่เครื่องหมายนะคะ ว่าเราจะแบบไปต่อยังไง แล้วก็สไตล์ห้านะคะ ก็จะเป็นสไตล์ของ f กำลังสองเนาะ f กำลังสองเหมือนจำสมบัติได้ไหม สมบัติที่ว่าแบบมัน f มันกระเด็นหายไปเลยอะ่ะ มันก็จะกลายเป็น fx นะคะ ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย มากกว่าเท่ากับ gx ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็น f f fx ทั้งหมดกำลังสอง โอเค ก็แยกได้เป็น fx ทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่า gx ทั้งหมดกำลังสอง อ่า ก็คือถ้าเป็น f แล้วก็เป็นกำลังคู่เนาะ ก็สามารถแบบปลด f ทิ้งได้ แล้วก็สไตล์หกก็จะเป็นสไตล์สมมุติตัวแปร แล้วก็สไตล์เจ็ดก็เป็น f หลายตัวให้อะไร f หลายตัวให้แยกกรณี อ่า โอเค อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ chapter ที่แล้วนะคะ เพิ่มเงื่อนไขเข้ามาไอ้ตรงนี้ ไอ้พวกน้อยกว่าเท่ากับ แล้วก็มากกว่าเท่ากับ น้องก็ต้องแบบดูเงื่อนไขเนาะ แล้วก็อันนี้พี่มีโน้ตให้ โน้ตคืออะไร โน้ตคือ อ่ะ อันนี้คือออ่างนะ <laughs> อ่ะ สมการจะยกกำลังสอง ยกกำลังสองได้ ก็ต่อเมื่อ มันเป็นบวกทั้งแบบน้องต้องมั่นใจว่ามันเป็นบวกชัวร์ๆนะคะ ก็ต่อเมื่อเป็นบวกชัวร์ๆทั้งสองข้าง อ่ะ เช่น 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 อืม เลขอะไรเด็กง่ายๆ สี่ก็ได้ สี่กำลังสอง น้อยกว่า หกกำลังสอง อ่ะ สี่กำลังสอง อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง มันสี่แบบนี้ก่อนนะ สี่น้อยกว่าหกถูกใช่ไหม ทีนี้เราก็เติมกำลังสองเข้าไป น้องอยากกำลังสองทั้งสองข้างใช่ไหม ได้เป็นสิบหกน้อยกว่าเท่าไหร่ หกหกสามสิบหกใช่ปะ ถูกปะ จริง ใช่ไหม อ่ะ สมการเป็นจริง อ่ะ สมมุติว่าอันนี้ ลบสี่ กับ อืม กับอะไรดี กับสองดีกว่า ลบสี่มันน้อยกว่าสองใช่ไหม ใช่ แล้วถ้าสมมติว่าน้องกำลังสองไปอ่ะ น้องดูนะเกิดอะไรขึ้น ลบสี่พอกำลังสองไปได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับสิบหกใช่ปะ ใช่ ได้เท่ากับสิบหก แล้วสิบหกมันน้อยกว่าสี่ มันเพี้ยนเพี้ยนปะ ใช่ มันเพี้ยน มันแบบ คือน้องจะยกกำลังสองได้ก็ต่อเมื่อแบบทั้งสองข้างน้องมั่นใจว่าเป็นบวก แต่นี่คือเห็นไหมมันเป็นลบเนาะ แล้วก็ไม่ควรที่จะกำลังสอง คือห้ามเลยแหละ อืม แล้วก็สมมุติมันเป็นแอป x บวกสามอะ แล้วก็น้อยกว่าแอป เจ็ด x บวก เก้า x อะ เจ็ด x กำลังสองบวก เก้า x บวกสามอะ ถ้าแบบนี้พี่ถามน้องว่ากำลังสองได้ไหม กำลังสองทั้งสองข้างได้ปะ ได้ เพราะว่าภายใต้แอปอะมันมากกว่า มันเป็นบวกชัวร์ๆอยู่แล้วใช่ไหม absolute อะก็ได้ อันนี้ทำได้เลย อนุญาต คิคิ อ่า บวกชัวร์ๆอยู่แล้วอะโอเค แล้วก็อันนี้พี่มีโน้ตเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้ สรุปสรุปสรุป สรุปก็คือ อันนี้พี่ไม่ได้เขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์เนาะ ทำไมนั่งตัวเอียง โอเค หนูก็ดูกรณี ถ้าเจอน้อยกว่าเท่ากับเนี่ย น้อยกว่าเท่ากับเมื่อกี้ทำไง ให้ เอฟ เอ็กซ์ อยู่ตรงกลางใช่ไหม เป็นแซนด์วิช อ่า มันก็จะได้เป็นลบหัวใจแบบนี้ใช่ไหม หัวใจคือแทนเลขเนาะ แทนเลขแทน จี เอ็กซ์ แบบนี้ น้อยกว่าเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ อ่า แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับหัวใจนี่ ใช่ แล้วก็ถ้าหนูเจอกรณีมากกว่าเท่ากับ หนูก็ให้ เอฟ เอ็กซ์ แบ่งย่อยเป็นสองกรณี เป็นสองกรณี อ่ะ มันก็จะเป็นแบบ เอฟ เอ็กซ์ ใช่ไหม น้อยกว่าเท่ากับลบของหัวใจกรณีหนึ่ง แล้วก็เชื่อมด้วยอะไร เชื่อมด้วยหรือ ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับจะเป็นหรือ ถ้าเป็นอันนี้ ถ้าหนูอยากแยกก็จะเป็นและนะ อ่า หรือ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ย มากกว่าเท่ากับหัวใจ อ่า อันนี้คือสรุปสรุปสุดท้ายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำโจทย์กันเลยเนาะ สไตล์หนึ่งพี่ไปขอก๊อปมา โอเค อ่ะ สไตล์หนึ่งนะคะ เขาก็มันเดี๋ยวมันจะแยกเป็นน้อยกว่าเท่ากับเนาะ ก็เป็นแซนด์วิช จงหาว่าเซตคำตอบของสมการ สี่ เอ็กซ์ ลบสี่ น้อยกว่าเท่ากับลบ น้อยกว่าเท่ากับแปดเนาะ ก็คืออยู่ไส้กลาง มันก็จะแยกเป็นลบแปดใช่ไหม น้อยกว่าเท่ากับ สี่ x ลบสี่ น้อยกว่าเท่ากับแปด อ่ะ ถูกใช่ไหม ถูก ใช่ อันนี้เราก็แยกเลย บวกสี่ทั้งสมการก็เป็นลบสี่น้อยกว่าเท่ากับ สี่ x น้อยกว่าเท่ากับสิบสอง เอาสี่หารทั้งหมดก็เป็นลบหนึ่งน้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับสี่ สามสิบสอง ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นหนูตอบอะไรคะ โอเค สุดท้ายคำตอบนะ ก็ตอบปิดลบหนึ่งไปปิดสาม อ่า easy มาก ต่อไป ไซน์สอง ไซน์สองมันจะเป็น พี่ไปก๊อปมานะ อันนี้ ใช่ปะ ตัวหนึ่งมันจะเป็นน้อยกว่าเท่ากับลบ แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นมากกว่าเท่ากับ e ตัวที่เป็นบวก แล้วก็เชื่อมด้วยหรือ โอเค อันนี้ก็จะแยกออกมาเป็นสีดำแล้วกัน สี่ x ลบสี่ น้อยกว่าเท่ากับอะไร เป็น ถ้าเป็นน้อยกว่าเท่ากับต้องเป็นตัวลบเนาะ ลบแปด อ่า หรือ หรืออะไรคะ หรือ สี่ x ลบสี่ เนี่ย สี่ x ลบสี่ มันคือ fx ใช่ไหม มากกว่าเท่ากับแปด แล้วก็ทำการแก้อสมการ อันนี้ย้ายไปบวกเนาะ ก็เป็นลบสี่ ก็เป็น x น้อยกว่าเท่ากับลบหนึ่งใช่ไหม ใช่ แล้วก็เป็น สี่ x มากกว่าเท่ากับสิบสอง ก็กลายเป็น x มากกว่าเท่ากับสาม อ่ะ มันก็ ทีนี้หนูก็เอาคำตอบมาอะไรกัน มา union กันใช่ไหม union ก็คือหรือนั่นแหละ สุดท้ายจะตอบอะไร and อันนี้คือลบตี้ถึง ปิดหรือเปิด ปิดหนึ่ง u กับปิดสามไปตี้ อ่า แบบนี้นะ โอเค ต่อไปไซน์สามนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ไปเอามาแป๊บหนึ่ง ไซน์สามอย่าลืมเงื่อนไข gx มากกว่าศูนย์เด้อ อ่ะ ไซน์สามนะคะ ก็พี่ก็จะให้เป็น assignment หมดเลย อย่างแรกที่หนูต้องทำก็คือ หนูก็ อันนี้ใช่ไหม เป็น gx สมมติข้อแรกนะ ก็กลายเป็นลบของสาม สามลบ x แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ fx ของเราคือ x ลบหนึ่ง น้อยกว่าเท่ากับ gx ก็คือสามลบ x แล้วก็ต้องมีเงื่อนไข เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาเป็นอะไร ก็คือ gx มากกว่าศูนย์ gx ของหนูก็คือสามลบ x เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์ อันนี้คือเงื่อนไข เงื่อนไขก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับสาม อ่า แล้วสุดท้ายอ่ะ พอออกมาอย่าลืมเอากลับไป intersect กับเงื่อนไขด้วยนะ โอเค อันนี้คำตอบเดี๋ยวก็พี่ก็จะมีเฉลยให้ลองไปฝึกมือทำนะคะ แล้วก็ไซน์สี่เหมือนกัน พี่ก็จะให้เป็น assignment ไว้ คือทำคล้ายๆกันเลย ถ้าหนูก็แบบ เขียนที่พี่สรุปให้ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ดูไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยตรงนี้ อ่า fx น้อยกว่าเท่ากับลบ gx แล้วก็ fx มากกว่า gx แล้วก็ไปทำมา เดี๋ยวพี่มีเฉลยให้ ไซห้า ไซห้าก็จะใช้แบบ สมบัติของแอปเนาะที่ว่าแบบแอปเลขคู่ พอเป็นแอปเลขคู่ก็คือแอปกำลังเลขคู่นะคะ ก็แอปสามารถกระเด็นออกไปได้ นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้พี่พิมพ์ตกนะ แต่ว่าในชีตน้องเนี่ย พี่จะแก้ให้เรียบร้อยแล้ว พอมันเป็นแบบนี้นะ เอ่อ ก็เป็นสามลบสอง x ใช่ไหม ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าเท่ากับ สาม x ลบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้ทำไงต่อ ย้ายมาลบกันดิ ย้ายมาลบกันแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นรู้ปะ พอมันเป็นอะไรเอ่ยกำลังสองลบอะไรเอ่ยกำลังสองมันคืออะไร มันคือหน้า เอ่อ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองใช่ไหม ทีนี้ก็แยกได้เป็นอะไร หน้าลบหลังใช่ไหม คูณกับหน้าบวกหลัง ฝั่งนี้ก็กลายเป็นเท่ากับศูนย์เนาะ ย้ายมาลบเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็ไปคิดเลขคิดเลขคิดเลขนะคะ แล้วก็แก้อสมการเหมือน chapter ที่สองที่เราเรียนมาที่ว่าไปพอดลงในเส้นจำนวนเนาะ แล้วก็ดูช่วงว่าเออมันเป็นเครื่องหมายอะไรนะ โอเค ก็จะได้ออกมาไม่ยากเหมือนกันเลยข้อ ห้าจุดหนึ่ง กับ ห้าจุดสอง เนี่ย แค่เครื่องหมายดูช่วงแตกต่างกันเนาะ แล้วก็สไตล์หกนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เอ่อสมมุติตัวแปร สมมุตินะว่าข้อแรกพี่ก็จะ พี่ก็จะใช้คุณสมบัติของแอป อันนี้คือบอกใบ้นะ สมมุติ พี่จะใช้คุณสมบัติของแอป x กำลังสองเนี่ย มันเท่ากับแอปของ x ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม อืม แล้วทีนี้พี่ก็จะสมมุติให้ a เท่ากับ f x แล้วพี่ก็แก้สมการปกติ แล้วก็แทน a กลับเนาะ สุดท้าย แล้วก็หนูก็ได้สมการออกมา หรือว่าจะใช้กรณีนี้ก็ได้ กรณีที่เหมือนกับสไตล์ที่เจ็ด กรณีเจอแอปหลายตัวให้ ให้อะไร ให้แยกกรณี แต่ก็คือน้องบางคนถึงแบบเขาเรียกอะไร เหมือนกับข้อนี้ใช่ไหม แอปตัวเดียว แต่สามารถแยกได้กรณี เรารู้ใช่ป่ะว่าแอป x เนี่ย มันจะเท่ากับ x ก็ต่อเมื่ออะไรเมื่อกี้ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ ลบ x ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ อ่า อันนี้พี่เขียนให้ แล้วหนูก็อาจจะแยกกรณีนี้ก็ได้ แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สุดท้ายนะคะ ก็เป็นแยกใช่ไหม แยกกรณีที่หนึ่ง x มากกว่าเท่ากับศูนย์ แบบนี้ กรณีที่สอง x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ พอได้คำตอบเนี่ย ก็เอาอย่าลืมเอามา intersect กับช่วงที่ตัวเองแบบแยกกรณีไว้ด้วยเนาะ คำตอบจะได้ถูกต้อง แต่ก็คือเหมือนกันทั้งสองวิธีเลย แต่ว่าพี่แบบแอบชอบวิธีแบบแทนตัวแปรมากกว่า พี่รู้สึกว่ามันแบบแทนกลับไปกลับมามันก็สนุกดีนะคะ <laughs> โอเค ก็ลองไปทำดูนะ เดี๋ยวพี่จะมีเฉลยให้ แล้วก็ chapter ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของสมการแล้วก็อะสมการติด root อันนี้พี่ก็ให้เป็น assignment ไว้ทั้งหมดเลย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ก็คือน้องนี่ไง พี่โน้ตไว้นะคะ ก็คือสมมุติเป็นสมการติด root ใช่ไหม มันก็จะเป็น root หลายๆอัน ใครเคยเห็นโจทย์แบบนี้บ้าง พี่ก็ให้ยกกำลังสองแล้วก็ตรวจคำตอบนะคะคำว่าตรวจคำตอบคืออะไร พอหนูได้คำตอบออกมาแล้วใช่ไหม เอากลับไปแทนในโจทย์นะ โจทย์เนี่ยโจทย์โจทย์ตัวแม่มันอะตัวแม่ตัวมัมตัวมันดา ตัวหลักของมันใช่ไหม แล้วก็เพราะว่าเงื่อนไขของมันคืออะไร เงื่อนไขของมันคือใต้ใต้ root อะมันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหม ใช่ คือมันจะมีเลขบางตัวที่แบบพอเอากลับไปแทนแล้วแบบใน root มันติดลบอะซึ่งแบบในเรื่องจำนวนจริงเนี่ยมันแบบหาคำตอบไม่ได้นะคะ โอเค ก็อย่าลืมตรวจคำตอบนะ แล้วก็อะสมการ root อันนี้ใครจดไม่ทันก็ pause คลิปไว้ใน YouTube นะคะ แล้วก็เขียนตามพี่เฟซนิดนึง ลายมือพี่เฟซคัดมาให้แล้ว อันนี้คือตัว intersect เนาะ อันแรกก็คือสร้างเงื่อนไขภายใต้ root เนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ ถ้ามีเงื่อนไขก็ อืม เอามา intersect กันก่อน <coughs> ค่ะ <coughs> เอามา intersect กันให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้างเนี่ยต้อง make sure มันมากกว่าศูนย์นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเอาคำตอบมา intersect กับเงื่อนไขค่ะ ก็จะได้เป็นคำตอบออกมา เดี๋ยวพี่มีเฉลยให้นะ ก็ลองไปฝึกทำกันดู ไม่ยากเกินความสามารถน้องๆแน่นอน โอเค